ทุกคนฟังนะทุกคนฟัง อ่ะคลิปนี้ดูดไปได้นะข้อที่หนึ่งฉันไม่เข้าใจนายกรัฐมนตรีจนป่านนี้แล้ว บริหารสถานการณ์ในภาวะวิกฤต ก็ยังเนี่ย ไม่เป็นโลเป็นพายเนี่ยเป็นอะไรจนกระทั่งโดนอิชาดาด่าคาวงเลยเนี่ยตกลงเป็นอะไร ตกลงอนุทินเป็นอะไรข้อที่หนึ่งนะคือตอนนี้เนี่ยฉันจะบอกอะไรสั้นๆก่อนที่ฉันจะทำอย่างอื่นนะ เดี๋ยวก่อนที่ฉันจะทำอย่างอื่นข้อที่หนึ่ง นายกแกพูดตรงๆนะคะอ่ะอันนี้ขออนุญาตกราบเรียนนายกรัฐมนตรีกราบเรียนรองนายกรัฐมนตรีและกราบเรียนแต่ละคนที่พวกมึงมีอำนาจกันตอนนี้นะฉันจะบอกนะ เออ ฉันจะบอกพวกเธอนะ ไอ้กรณีที่ประชาชนเนี่ยไอ้เรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องลงทะเบียนประชาชนน่ะ เกี่ยวกับท้องถิ่นเนี่ยถือระเบียบยึดระเบียบจะต้องมีเอกสารจะต้องลงทะเบียนประชาชนปภอะไรนั่นน่ะ นะขณะเดียวกันส่วนราชการเนี่ยทั้งโฆษกทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งสำนักรัฐมนตรีมึงก็สั่งมึงก็ตะโกนสั่งตะโกนสั่งต่อมึงเป็นใคร มึงเป็นใครไปตะโกนสั่งให้เขาปฏิบัติตามคำสั่งมึงโดยที่มึงไม่มีลายลักษณ์อักษรทั้งนั้นที่ระเบียบเนี่ยมันกำหนดลายลักษณ์อักษรข้อที่หนึ่งข้อที่สองส่วนข้อที่สามก็คืออีพวกท้องถิ่นน่ะมันก็ยึดระเบียบยึดระเบียบที่มันยึดระเบียบเนี่ยมันก็ยึดของมาอย่างถูกต้องนั่นแหละ แต่ข้อที่สี่ข้อที่ห้าที่กูจะแนะนำมึงก็คือในฐานะที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณเป็นรัฐมนตรีสิ่งฟังฟังเสียงดร.มัลลิกาแล้วเอาไปปฏิบัตินะก็ตอนนี้คุณออกพระราชกำหนดตอนนี้คุณออกพรกพรกสามารถในการที่จะยกเว้นระเบียบได้มึงก็แค่เอาพรกที่มึงประกาศไปแล้วเนี่ยที่หาดใหญ่เนี่ยยึดอันนั้นแหละเสร็จแล้วก็เอาพรกนั้นเนี่ยนะเป็นข้อมูลในการสั่งราชการในท้องถิ่นจากนั้นมึงก็แจ้งท้องถิ่นว่าด้วยตอนปัจจุบันนี้เป็นสถานการณ์ออกพระราชกำหนดในพื้นที่จังหวัดหาดใหญ่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นตามพระราชกำหนดนั้นนายกรัฐมนตรีขอมีคำสั่งการว่าและผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งถือพระราชกำหนดนั้นขอมีอำนาจวาสนาในการสั่งการว่าข้าพเจ้าขอให้ยกเว้นระเบียบปฏิบัติเพื่อช่วยเหลือชาวหาดใหญ่ทุกประการมึงพูดแค่นี้แหละมึงก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วค่ะอีท้องถิ่นอีสึงตึงอีง่าวคำว่าอีท้องถิ่นอีสึงตึงอีง่าวเป็นคำสร้อยของดร.มัลลิกากูทุกกูพูดจนติดปากเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องถือสากูแต่กูเนี่ยจะด่ามึงแบบนี้แหละอีง่าวอีสึงตึงมึงเป็นผู้บริหารปภเป็นผู้บริหารกรมท้องถิ่นมึงก็สั่งการไปสิอีง่าวมึงไม่เห็นหรือไงว่าพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยมันมีพระราชกำหนดอยู่พระราชกำหนดออกโดยนายกรัฐมนตรีคนถือพระราชกำหนดคือนายกรัฐมนตรีอีสึงตึงอีสึงตึง กูก็ปวดหัวกับพวกมึงจริงๆเลยเมื่อไหร่พวกมึงจะฉลาดล่ะมันมีพระราชกำหนดมันเป็นกฎหมายพิเศษที่ออกโดยเฉพาะในพื้นที่นั้นพื้นที่นั้นพื้นนั้นที่เกิดภัยพิบัติมึงก็ใช้พระราชกำหนดนั่นแหละยกเว้นเอกสารทุกอย่างอีควายมึงเพียงแค่สแกนหนังหน้ามึงรู้ไหมอ่ะมึงก็เอาอุปกรณ์ที่ครบครันจากส่วนกลางไปแค่เอาหัวแม่มือเขามาปั๊ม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 ชื่อมันจะขึ้นแล้วมึงก็ลงทะเบียนเขาแค่นั้นแหละอุปกรณ์ทางด้านสแกนหนังมือเนี่ยมันมีอยู่ทั่วประเทศแล้วกรมท้องถิ่นกรมการปกครองซึ่งรัฐมนตรีก็คืออนุทินชาญวีรกูลเนี่ยมึงก็ยกกรมปกครองท้องถิ่นเนี่ยไปพื้นที่หาดใหญ่สี่เซิงเติงมึงก็สั่งเซ่ ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกูยังรู้เลย ระเบียบทุกระเบียบข้อปฏิบัติทุกอันนะคะท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีประจำสำนักท่านโฆษกรัฐมนตรีผู้อีเด็กเที่ยวผับทั้งหลายแม้มาเป็นแก๊งสารพัดเด็กเลยนะพวกมึงอ่ะรวมตัวกันแม่งบ้านเมืองชิบหายเลย มึงฟัง มันสามารถยกระเบียบยกเลิกระเบียบโดยการใช้พระราชกำหนดซึ่งพระราชกำหนดนายกรัฐมนตรีเป็นคนประกาศประกาศตั้งแต่ตอนน้ำท่วมคอประชาชนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องเก็บเอกสารอะไรเขาเลย มันมี ดี เอ็น เอ ของประชาชนเนี่ยอยู่ในเลขที่สิบสามหลักทุกๆคนอยู่แล้วแล้วมึงแค่เนี่ยให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเรียกเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาเข้าแถวจากนั้นก็ถามกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าลูกบ้านมึงกี่คนลูกบ้านมึงกี่คนก็บ้านมึงกี่คนแล้วมึงก็ประมาณการตรงนั้นเสร็จนะจากนั้นปุ๊บเนี่ย มึงก็ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านมึงไม่ต้องเก็บเอกสารอะไรเลย ประชาชนบางทีบางคนยังจำเลขสิบสามหลักตัวเองไม่ได้เลย บัตรประชาชนลอยไปกับน้ำมึงเข้าใจที่พูดนี่ไหมมันเหลืออะไรล่ะชีวิตเขาอะก็ในเมื่อชีวิตเขาไม่เหลืออะไรอะมึงจะให้เขาจำอะไรเลขสิบสามหลักบางทียังไม่จำเลยขนาดกูยังไม่จำเลย มึงเข้าใจไหม มึงก็แค่เอากรมการปกครองส่วนท้องถิ่น ยกขบวนกันลงไปตั้งแก๊งอยู่ตรงนั้นแล้วจากนั้นปุ๊บมึงก็สแกนหัวแม่มือประชาชนเออแค่นั้นแหละมึงไม่ต้องเอาเอกสารอะไรเลยหรือไม่ก็คือมึงไม่ต้องสแกนอะไรเลย มึงก็จับลงทะเบียนให้หมดนั่นแหละ มึงเข้าใจที่พูดนี่ไหม และแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีชื่อมีแซ่อยู่ในธนาคารออมสินอยู่ในธนาคารธกสทุกๆคนเลย มึงเข้าใจที่พูดนี่ไหมและสารระบบพวกนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในเนี่ยออมสินหาดใหญ่ธกสหาดใหญ่มันมีชื่อประชาชนหมดเลยและแต่ละคนเนี่ยเคยบุกผูกพร้อมเพย์ไว้กับโครงการของลุงตู่ตอนวิกฤตโควิดอ่ะมันมีชื่อทุกชื่อทุกบ้านเลย มึงก็บูรณาการสิอีควายมึงจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนหาโคตรหาพ่อมึงเหรออีง่าวมึงง่าวแล้วมึงจะไปบริหารชาติหาพ่อมึงอะ เอออีห่าเขาเดือดร้อนอยู่แล้วมึงก็จะต้องให้เนี่ยนะเขาเนี่ยเดือดร้อนไอ้พนักงานท้องถิ่นมันพูดก็ไม่ผิดหรอกพนักงานท้องถิ่นเนี่ยมึงมึงสั่งว่ามึงสั่งข้ามโลกข้ามชาติไปบอกว่าให้ยกเว้นให้ยกเว้นมึงเป็นใครไปสั่งให้มันยกเว้นระเบียบที่มันยึดถือปฏิบัติมาสิบแปดปีตามกฎหมายมันก็กลัวผิดเหมือนกันแล้วมึงอีสตงก็เหมือนกันสตงไม่ไปตรวจสตงไม่ไปตรวจไม่ไปตรวจพ่อมึงเหรอพอผ่านไปแปดปีผ่านไปสามปีมึงก็ต้องตรวจอยู่ดีแล้วไม่มีหลักฐานในการตรวจมันก็จะยุ่งเพราะฉะนั้นวิธีการคือใช้พระราชกำหนดตามอำนาจนายกรัฐมนตรียกเว้นข้อปฏิบัติทั้งหมดนั่นแหละแล้วมึงจะไม่มีใครผิดเลยจ่ายเงินให้ชาวบ้านอย่างทันท่วงทีอีง่าวรูปถ่ายอะไรก็ไม่ต้องใช้เพราะประชาชนเนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยนะจะมีปัญญามานั่งยืนถ่ายรูปให้มึงแล้วไงตอนเนี้ยแค่เอาชีวิตรอดมาลูกหลานตุยหมดพ่อแม่ตุยหมดเนี่ยแค่นี้ก็ชิบหายแล้วเนี่ยแล้วพวกมึงจะให้เขายืนถ่ายรูปได้ยังไงกันแค่เขามีตัวตนแสดงตัว มึงก็จ่ายเขาไป มันไม่ได้เยอะอะไรมากไปเกินไปเลยประชาชนเงินนั้นมันจะเงินคดพ่อคดแม่พวกมึงเงินภาษีพวกกูจ่ายให้ประชาชนที่เดือดร้อนไป ได้แนะนำไปแล้วค่ะนะว่ากรณีที่ประเทศเรามีพระราชกำหนดนะคะเราสามารถที่จะใช้พระราชกำหนดที่เกิดขึ้นจังหวัด จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่เราใช้พระราชกำหนดนั้นได้เลยค่ะท่านนายกรัฐมนตรีพอเราใช้พระราชกำหนดนั้นแล้วนะคะเราก็จะสามารถนะคะในการที่จะยกเว้นระเบียบปฏิบัติอะไรทุกอย่างเลยค่ะและไม่ต้องไประแวงแคลงใจประชาชนหรอกค่ะสมมุตินะคะสมมุติว่าคุณคิดว่าประชาชนเนี่ยนะคะจะเอาจะเอาเงินซ้ำจะโกงจะนู่นจะนี่ไม่มีทางหรอกค่ะเพราะระบบเนี่ยมันจะระบุชื่อนะคะระบบการโอนเงินเนี่ยเราเนี่ยมีระบบในการรองรับอยู่นะคะมันยากมากเลยค่ะและอย่าไปเอาเล็กเอาน้อยกับประชาชนอย่าไปคิดเล็กกับคิดน้อยกับประชาชนที่เขาเนี่ยกำลังเกิดนะคะวิกฤตของชีวิตเลยค่ะแค่ชีวิตเนี่ยพ่อแม่เขาตุยไปกับน้ำเนี่ยแค่นั้นเขาก็เสียหายอย่างหนักแล้วไม่ต้องไประแวงแคลงใจแล้วก็ไม่ต้องไปเอาเรื่องดราม่าว่านะคะกู้ภัยหรือประชาชนนิสัยดุดุดุดันไม่เกรงใจใครอะไรไม่ต้องนะคะเพราะว่าประชาชนที่หาดใหญ่เนี่ยนะคะเขาเนี่ยนะคะลุกขึ้นมาต่อว่าต่อค้านลุกขึ้นมานะคะปากมุกขึ้นมาตะโกนใส่ปากร้ายเหมือนกับดร.มัลลิกาเนี่ยเขาลุกขึ้นมาพูดเพราะเขาลุกขึ้นมาพูดด้วยความเสียใจที่เขาสูญเสียเข้าใจใช่ไหมคะสิ่งเดียวที่เขาจะสามารถทำได้คือลุกขึ้นมาตะโกนด่า เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะ เขาตะโกนด่าจากอะไรเขาตะโกนด่าจากการที่เขาสูญเสียเขาต่อว่ารัฐบาลจากการที่เขาสูญเสียอารมณ์ของเขาสภาวะต่างๆของเขามันไม่ปกติเพราะเขาเกิดความสูญเสียคุณต้องเข้าใจตรงนี้ดังนั้นการที่นายกรัฐมนตรีสงบปากสงบคำสงบหน้าสงบสงบตาเจียมเนื้อเจียมตัวจิมตาซึ่งเจียมจนกระทั่งไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปได้อีกแล้วซึ่งวันนี้จะเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเป็นวันสองวันก็ยังเป็นอุปสรรคต่อประเทศชาติเลยเพราะก็ยังไม่รู้เลยว่าวิกฤตของประเทศจะเกิดขึ้นอีกกี่เรื่องกี่ราวมึงอย่ามาทำตัวเนี่ยนะคะอีพวก ไอ โอ ทั้งหลายอีพวกที่รับจ็อบมาทั้งหลายเนี่ยแหมมานั่งปั้น ไอ โอ อยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่ใน TikTok บอกว่าสงสารนายกใส่เพลงสงสารนายกนายกรัฐมนตรีสงสารหาพ่อมึงเหรอนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศไทยบริหารประเทศชาติในภาวะวิกฤตที่ชิบหายตายหาที่หายวายป่วงเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสารนายกค่ะนายกสบายกว่าคนเยอะขนาดเนี่ยประชาชนเนี่ยตุยไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ในไลน์ส่วนตัวนายกรัฐมนตรีที่แชทคุยกันกับกลุ่มสาธารณสุขยังมีหลุดออกมาเลยว่านายกรัฐมนตรีสะทกสะเทือนไหมล่ะสะทกสะเทือนไหมเล่าโอเคนะ ตามนั้นแหละ <coughs> ประชาชนเนี่ยนะไม่ว่าเขาเนี่ยและประชาชนทางประชาชนทางภาคใต้ประชาชนที่อยู่หาดใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยจะรวมภาคใต้ทั้งหมดเลยหาดใหญ่เนี่ยนะเป็นเมืองหลวงของประชาชนชาวใต้หาดใหญ่เป็นเมืองท่องเที่ยวของประชาชนชาวใต้และชาวมาเลเซียที่มีนะคะวัฒนธรรมเชื่อมต่อกันระหว่างประเทศหาดใหญ่เนี่ยนะเป็นศูนย์รวมของทุกๆอย่างมึงไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยหาดใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้มึงกรุงเทพก็พอกันนั่นแหละถ้าเกิดมึงลองมีสินายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยออกไปทางไหนไม่ได้หรอกโดนขี้ขว้างคอแล้วถ้าเกิดเป็นกรุงเทพมหานครเนี่ยกูจะบอกมึงให้เพราะกรุงเทพมหานครก็รวมทุกอย่างเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันหาดใหญ่เนี่ยนะเขารวมทุกอย่างเพราะฉะนั้นเขาจะดุบ้างเขาจะเอตโลบ้างเขาจะอะไรมาอะไรเขาเนี่ยนิสัยของคนใต้เนี่ยเขาเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาเขาพูดจาตรงไปตรงมาขวานผ่าซากเขาพูดจาต่างๆมันเป็น character ปกติของคนใต้เป็น character ปกติของเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่ไม่เคยไม่คุ้นไม่เคยแล้วมึงเข้าไปช่วยเขาแล้วก็ไปนั่งดราม่าเขาเนี่ยมึงก็ออกมาซะถ้ามึงรับไม่ได้มึงฟังไม่ได้มึงออกมาจากนั้นนะมึงก็ออกมา เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะบอกว่าคนหาดใหญ่ก็มีหลายประเภทเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันแต่ละประเภทเขาก็ล้วนแต่ได้รับทุกข์รับยากทั้งนั้นเลยมึงเพิ่งมึงอย่าเพิ่งไปนั่ง นะตีอกชกหัวแล้วก็ไปสร้างข่าวนะประเภทว่าเออรถปล้นที่นั่นน้ำปล้นที่นี่มึงนะอีพวกเฒ่าแก่ที่โดนปล้นน้ำอีพวกเซเว่นที่โดนปล้นเนี่ยนะมันเนี่ยสามารถรับมือกับสถานการณ์พวกนี้ได้ทั้งนั้นแหละมันประเมินออกเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องไปดราม่าเพื่อที่จะไปโจมตีประชาชนโจมตีอะไรต่างๆทำให้บรรยากาศมันเสียหายหนักไปกว่านี้แล้วมันทำให้คนเนี่ยคิดจะลงไปช่วยเนี่ยบางคนเขาก็จะงักงันแล้วก็ไม่อยากที่จะลงไปมันก็มีเพราะฉะนั้นมึงหยุดประโคมข่าวอีเรื่องนะน้ำโดนปล้นอะไรโดนปล้นโดนปล้นโดนอะไรพวกนี้มึงเลิกเลิกหยุดเพราะมันเป็นมันเป็นปกติของของพื้นที่อำเภอหรือพื้นที่เมืองที่มันจลาจลมันเป็นปกติมึงเข้าใจไหมคนขาดของกินคนขาดของใช้มึงคิดว่าเขาทำอะไรได้เขาก็ต้องทำมึงก็จะกูไม่ได้เข้ากูไม่ใช่ว่ากูจะเข้าใจโจรนะแต่มึงต้องเข้าใจก่อนว่ารัฐบาลมึงเนี่ยเป็นรัฐบาลที่แก้ไขปัญหาเนี่ยให้เบ็ดเสร็จไหมก็รัฐบาลมึงมันห่วยแตกรัฐบาลท้องถิ่นมึงก็ห่วยห่วยแตกรัฐบาลกลางก็ห่วยแตก นายกผู้นำท้องถิ่นแม่งก็ห่วยแตกนายกผู้นำระดับชาติแม่งก็ห่วยแตกมึงคิดว่าประชาชนต้องทำยังไง นะ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเขาจะไม่มีกินอยู่แล้วเนี่ยนะมันคิดอะไรได้มันก็ทำนะถ้าเกิดนะฉันไม่ได้หมายความว่าสนับสนุนให้เกิดการปล้นแต่ฉันหมายความว่าในสถานการณ์จลาจลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ควายมึงก็ทำข่าวอยู่นั่นแหละข่าวอื่นเยอะแยะมากมายมึงก็ทำข่าวเมืองมึงไม่ใช่ทำข่าวแต่ว่าปล้นปล้นปล้นมันก็ปล้นแค่จุดสองจุดมึงเข้าใจที่กูพูดนี่ไหมและปล้นน้ำนี่ไอ้ต๊อดมันก็รับมือได้มึงเข้าใจไหมอืมปล้นเอาน้ำไปปล้นเอาน้ำสิงไปกินปล้นเอาน้ำอะไรพวกนี้ไอ้พวกไอ้ต๊อดไอ้พวกเบียร์สิงมันก็มันก็รับมือได้มันก็รับมือได้มันก็รวยจนกระทั่งรับมือได้ทุกอย่างเข้าใจไหมไม่ว่าจะเป็นโจรไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่หาดใหญ่ต้องรอดพร้อมๆกันไปก่อนหลังจากนั้นค่อยจับกันโอเคไหมประชาชนก็คนโจรก็คนคนดีก็คนคนเลวก็คนเพราะฉะนั้นมันปะปนกันทุกที่นั่นแหละตอนนี้ต้องเอาตัวรอดทุกคนก่อนเข้าใจหรือเปล่ามึงไม่ใช่มานั่งทำข่าวทำให้คนเนี่ยเขาขยันขยาดที่จะลงไป อยู่อย่างนั้นน่ะ เออเข้าใจไหม คนเขาอยากจะลงไปเยอะแยะคนเขาอยากจะช่วยเยอะแยะบรรยากาศการช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะหายไป ไม่น้อยก็มากแหละไม่มากก็น้อยแหละมึงเข้าใจหรือยังเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องอวบอุ้มประชาชนก่อนแล้วที่เหลือมึงค่อยว่ากันอีซึงตึงอีง่าวมันปัญหาจลาจลปัญหาภาวะวิกฤตเมื่อมันเป็นภาวะวิกฤตมันก็ย่อมมีจลาจลกันบ้าง มึงไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจธรรมหรือไงมึงไปดูฝรั่งเศสสิพอมีภาวะวิกฤตเนี่ยตอนที่มีการจลาจลเนี่ยขนาดประเทศที่เจริญอย่างฝรั่งเศสเนี่ย เมืองฝรั่งเศสเลยมึงประเทศที่เจริญเนี่ยพอเกิดจลาจลเนี่ยมันก็ทุบทุกตึก ทุบทุกห้างเหมือนกันมันก็ทุบกระจกเหมือนกันมันก็ทุบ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 แล้วมันก็ฉกเอา ไม่ว่าจะเป็นของกินบุหรี่อะไรต่างๆมันก็ฉกฉกฉกเหมือนกันนั่นแหละคือภาวะวิกฤตภาวะจลาจลและประเทศไหนก็ตามแต่ที่มีผู้บริหารประเทศ บริหารเนี่ยในภาวะวิกฤตจนเกิดจลาจลเนี่ยมึงก็ควรจะลาออกไปได้แล้วอีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทั้งหลาย มึงไม่มีประเด็นนี่ไอ้นายกเทศมนตรีเนี่ยมึงจะมานั่งลอยหน้าลอยตาหาพ่อมึงเหรอนั่งทำหน้าซึมตะลึกยหาพ่อมึงแล้วลาออกไปได้แล้วลาออกแล้วก็ให้รองนายกเทศมนตรีอื่นๆให้บรรดาข้าราชการประจำซึ่งเป็นเลขานายกเทศมนตรีเนี่ยปฏิบัติหน้าที่แทนไปเลยภาวะน้ำท่วมลอยคอขนาดนั้นมึงยังให้เจ้าหน้าที่เทศบาลท้องถิ่นมึงพามึงลงเรือแล้วก็ให้เขาเรือพายเรือให้มึงนั่งอยู่เลยอีสึงตึงอีง่าวมึงนี่มันง่าวจริงๆไอ้นายกเทศมนตรีคือคนมันโง่เนี่ยไม่ว่าจะภาวะปกติมันก็โง่ภาวะไม่ปกติมันก็โง่มาสี่เดือนมึงก็โง่มาสี่ปีมึงก็โง่ ก็มึงมันเป็นคนไม่มีศักยภาพแล้วมึงเสือกไปเนี่ย รับหน้าที่เนี่ยนะไปบริหารเมืองหาพ่อมึงเหรอมึงไม่มีศักยภาพมึงก็ต้องไปนอนหลับทับตดเมือง อันนี้ข้อที่หนึ่งประชาชนเขาอยากจะพูดแบบนี้ค่ะดร.มัลลิกาพูดแทนใจใจคนหาดใหญ่แล้วดิฉันนะรวมคลิปทุกคลิปของประชาชนที่เขาด่านายกเทศมนตรีเขาเนี่ยเขาเลือกมากับมือเจ็บช้ำมากับมือ แล้วกูยังไม่นับอีเรื่องเกี่ยวกับการเอาเงินไปฟาดหน้าฟาดตาซื้อเสียงมาอีกนะกูไม่นับนะกูไม่รู้ใครแหละ โอเคนะ จบไปตามนั้นแหละ มีคนเข้ามาแซะกูบอกว่าอย่าใส่อารมณ์แม่เดี๋ยวหน้าจะแก่ หน้ากูแก่ก็แก่บนหนังกะลาหัวกูไม่ได้หนังกะลาหัวพ่อแม่มึงหน้ากูแก่ก็อยู่บนหนังหน้ากูหน้ากูสดก็อยู่บนหนังหน้ากูหน้ากูสวยหรือไม่สวยก็อยู่บนหนังหัวกูเพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับหนังหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงมึงไม่ต้องเสือกมายุ่งกับหนังหน้าตากูแล้วเวลากูกำลังฟาดฟาดฟาดมึงอย่ามาขัดคอเข้าใจไหมมึงว่าจะไม่ว่ามึงจะเป็นคนดีหรือคนร้ายไม่ว่ามึงจะเป็น เอฟ ซี หรือไม่ เอฟ ซี มึงไม่ว่าจึงรักหรือไม่รักกูกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละมึงเข้าใจไหมเออเวลากูกำลังพูดพูดกูกำลังเข้าได้เข้าเข็มกูกำลังได้ acting อยู่เนี่ยฮะมึงจะมาสั่ง cut ไม่ได้มึงเข้าใจไหมอีสึงเติงอีง่าว กูกำลังพูดกำลังพูดกำลังขึ้นกำลังขึ้นมึงอย่ามามึงอย่ามาขัดคอกูสิกูกำลัง acting ได้เอออีห่า กูกำลังจำกูกำลังจำคำด่าแต่ละคำกูจำอยู่ใน memory สมองแล้วถ้าเกิดมึงขัดขึ้นมาแม่งกูลืมหมดเลยเข้าใจไหม กูก็ลืมหมดเลยเอากูลืมหมดเลยว่ากูจะขึ้นเรื่องอะไรอ่ะกูลืมอีกแล้วอ่ะกูแล้วกูก็ลืมอีกเห็นไหมกูกำลังจะด่าอะไรเนี่ยกูจำไม่เมื่อกี้เนี่ยแล้วกูก็ลืมอีกกูบอกแล้วอยากให้กูต้องสะดุดก้อนหินแล้วกูก็ลืมเพราะกูก็อายุเยอะแล้วกูก็ลืมมั่งอะไรมั่งกูลืมเข้าใจไหมเวลากูขึ้นเนี่ยมึงเข้ามาแล้วก็อวยอวยกูก่อนอวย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 ฟาดเข้าไปแม่อุ้ยเอาเลยแม่อุ้ยใช่ใช่แม่ใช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 ่ค่ะใช่ครับท่านใช่ครับท่านใช่ครับแม่ใช่ครับแม่ใช่เลยใช่เลยใช่เลยมึงมึงต้องอวยกูก่อนมึงต้องอวยกูก่อนมึงอย่าเพิ่งขัดกูดิเออแล้วกูก็จะเลยเวลามึงขัดกูกูก็ลืมอีกว่ากูจะด่าอะไรวะอ้าวกูลืมอีกแล้วอ้าวกูลืมไปเลย เล่นกันให้เป็นหน่อยสิ TikTok เวลามึงเล่น TikTok มึงเล่นให้เป็น TikTok นะเว้ยไม่ใช่ เอฟ บุ๊ก มึงเข้าใจยัง เล่นกันให้เป็นสิมึงเล่นให้เป็นอยู่ปะโถ